สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปรป๊อปทำการบ้านหุ้นกับผมโจ้นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในกลุ่ม Income ETF นั่นคือ GPIQ หรือชื่อเต็มๆคือ Goldman Sachs NASDAQ 100 Premium Income ETF ครับ ตัวนี้ถือเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ JPIQ และ QQQI เลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียด ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องขอย้ำกับเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับว่า เนื้อหาในวันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อการศึกษา และนำมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเท่านั้น ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนให้ลงทุนในหลักทรัพย์แต่ประการใดครับ การลงทุนใน ETF ที่มีกลยุทธ์ออปชันมีความซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง ท่านมีโอกาสสูญเสียเงินต้นได้ตามสภาวะตลาดที่ผันผวน ดังนั้นเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างระมัดระวัง และพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ เพราะเป้าหมายของเราคือ การเป็นนักลงทุนที่มีความรู้เท่าทันตลาดครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูแผนผังการทำเงินของยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs กันครับว่า GPIQ เขามีดีอะไร ถึงได้เบียดขึ้นมาเป็นตัวท็อปในใจใครหลายคน ไปลุยกันในท่อน Deep Research เลยครับ
มาครับ เรามาแกะไส้ในของ GPIQ กัน จากข้อมูลล่าสุดในปี 2026 นี้ GPIQ ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เป็นหนึ่งในกองทุนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในกลุ่มเดียวกันครับ GPIQ คือหุ้นอะไรและทำธุรกิจอะไร GPIQ เป็นกองทุน ETF ที่ออกโดย Goldman Sachs Asset Management ครับ กลยุทธ์ของเขาคือการนำเงินไปลงทุนในหุ้นกลุ่ม NASDAQ 100 เน้นหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำเหมือนกับ JEPQ แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีการทำเงินครับ GPIQ จะใช้กลยุทธ์ Dynamic Covered Call โดยการขาย Call Options ในสัดส่วนประมาณ 25%ถึง 75%ของพอร์ต ซึ่งความยืดหยุ่นตรงนี้เองที่ทำให้ผู้จัดการกองทุน สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาวะตลาดได้ว่า ช่วงไหนควรเน้นเก็บปันผล หรือช่วงไหนควรปล่อยให้หุ้นวิ่ง เพื่อเอาส่วนต่างราคา Capital Gain หุ้นตัวนี้เน้นอะไร จุดเด่นของ GPIQ คือการรักษาสมดุลระหว่างกระแสเงินสด และการเติบโตของเงินต้นครับ เขาจ่ายปันผลเป็นรายเดือน โดยในปี 2025 ที่ผ่านมาจนถึงต้นปี 2026 นี้ อัตราปันผลตอบแทน Dividend Yield อยู่ที่ประมาณ 9.8%ถึง 10.5%ต่อปีครับ แม้จะดูน้อยกว่าบางกองทุนที่จ่าย 13-14%แต่ GPIQ มักจะมีผลตอบแทนรวม Total Return ที่ดีกว่า เพราะราคาหุ้น NAV วิ่งตามดัชนี NASDAQ ได้ดีกว่านั่นเอง ความท้าทายและการทำตลาดเป็นยังไง Goldman Sachs วางตำแหน่ง GPIQ เป็นกองทุนแบบ Core Exposure คือเป็นหัวใจหลักของพอร์ตที่ให้ทั้งปันผล และไม่พลาดโอกาสการเติบโตของกลุ่ม AI และ Tech ความท้าทายสำคัญคือในช่วงที่ตลาดเป็นกระทิงดุ หรือหุ้นพุ่งแรงมากๆ GPIQ จะยังคงได้รับผลกระทบจากการขายออปชันทำให้กำไรบางส่วนถูกจำกัดไว้ Capped Upside แต่ก็ทำได้ดีกว่าคู่แข่งหลายตัวครับ โอกาสเงินต้นหายสูงมากไหม เนื่องจากพอร์ตหลักคือหุ้น NASDAQ 100 ดังนั้นความเสี่ยงจึงขึ้นอยู่กับดัชนีแม่เป็นหลักครับ หากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีปรับฐานใหญ่ เงินต้นก็ลดลงได้แน่นอน แต่ด้วยค่าธรรมเนียมที่ต่ำเพียง 0.35%และการบริหารแบบ Active ของทีม Goldman ทำให้เขาสามารถบริหารความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีครับ ข้อสังเกตที่ควรพิจารณา GPIQ เหมาะกับคนที่ชอบทางสายกลางครับ คืออยากได้ปันผลรายเดือนที่สูงพอประมาณระดับ 10%แต่ก็ยังอยากให้เงินต้นมีโอกาสโตไปกับหุ้น NVIDIA หรือ Apple ด้วย หากเพื่อนๆเน้นปันผลสูงสุดเป็นหลัก อาจจะมองไปที่ตัวอื่น แต่ถ้าเน้นความยั่งยืนของพอร์ตในระยะยาว GPIQ คือตัวที่ต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ดิฉันพิงกี้นะคะ แม้ GPIQ จะมาจากค่ายดังอย่าง Goldman Sachs แต่พิงกี้ขอสรุป 5 ปัจจัยเสี่ยงที่ต้องระวังมาฝากกันค่ะ ความเสี่ยงจากการจำกัดกำไร Upside Limitation แม้จะยืดหยุ่นกว่าตัวอื่น แต่ยังไงการขายออปชันก็คือการจำกัดกำไรในช่วงที่ตลาดพุ่งแรงค่ะ เราจะไม่มีวันชนะดัชนี NASDAQ แบบเพียวๆ ได้ในขาขึ้น ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวของอุตสาหกรรม พอร์ตของ GPIQ ผูกติดกับกลุ่มเทคโนโลยีและ AI สูงมากค่ะ หากเกิดวิกฤตเฉพาะกลุ่ม หรือฟองสบู่แตก พอร์ตนี้จะได้รับผลกระทบรุนแรงทันที ความผันผวนของเงินปันผล ปันผลรายเดือนของ GPIQ ไม่ได้เท่ากันทุกเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดที่ส่งผลต่อค่าพรีเมียมออปชันค่ะ ความเสี่ยงจากการบริหารแบบ Active ความสำเร็จขึ้นอยู่กับฝีมือทีมบริหารของ Goldman Sachs ในการเลือก Strike Price ของ Option หากคาดการณ์จังหวะตลาดผิดพลาด ผลตอบแทนจะลดลงทันทีค่ะ ความเสี่ยงด้านตลาด Market Risk ในภาวะตลาดหมีหรือขาลงรุนแรง ปันผล 10%ไม่สามารถชดเชยราคาหุ้นที่อาจร่วงลงมากกว่านั้นได้ เพื่อนๆต้องเตรียมใจเรื่องการติดดอยหากเข้าผิดจังหวะค่ะ พิงกี้หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆระมัดระวังมากขึ้นนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel